สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆของพี่ปูกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ มาพบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะอันนี้เป็นมะระขี้นกนะคะพี่ปูคลุกเกลือไว้เลยนะคะ ส่วนกระชายนะคะพี่ปูก็ไม่ได้หั่นให้ดูนะคะเพราะว่าวันนี้พี่ปูซื้อสำเร็จนะคะ เมนูนี้พี่ปูบอกก่อนนะคะว่าสืบเนื่องมาจากที่พี่ปูไปร้านอาหารแล้วไปทานแล้วติดใจนะคะอะไรอร่อยเราก็ต้องมาทำสิคะ วางไว้เลยนะคะในส่วนนั้นส่วนกระชายนี่พี่ปูใส่ไปในมะเขือเลยนะคะไม่ได้เดือดร้อนอะไรใส่พร้อมกันได้เลยแล้วนี่ค่ะสาระสำคัญคือจริงๆพี่ปูจะมาทำโอเด้งให้ลูกนะคะ แต่ที่พี่ปูไปร้านอาหารเนี่ยนะคะเขาแกงลูกชิ้นปลากายค่ะแต่เป็นลูกชิ้นกลมๆนะคะพี่ปูไม่มีนะคะพี่ปูดัดแปลงเลยค่ะเพราะเผอิญพี่ปูมี แท่งปลากายเนี่ยนะคะที่พี่ปูจะมาทำโอเด้งให้ลูกติดตู้เย็นอยู่เราก็ใช้อันนี้ดัดแปลงไปเลยนะคะ บอกแล้วนะว่าถ้าอยากกินนะคะ ก็ต้องได้กินนะคะ รูปทรงก็หั่นไปตามความชอบนะคะ หั่นให้มันเป็นเหมือนลูกชิ้นบูดๆเบี้ยวๆหน่อยก็ไม่มีใครว่าเรานะคะ พี่ปูไปกินอร่อยมากเลยตอนพี่ปูเคี้ยวเจอกับกระชายกับมะระขี้นกเนี่ยนะคะเป็นแกงป่าธรรมดาเนี่ยนะคะเหมาะสำหรับสุขภาพนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะเวลาทานของพวกนี้นะคะแม่พี่ปูเป็นเบาหวานด้วยเหมาะชะมัดเลยพี่ปูว่า อะไรเตรียมได้เราก็เตรียมนะคะ แหมกลัวลูกชิ้นน้อยเอาอีกสักหน่อย ใครก็รู้นะคะว่าลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้นะคะเหนียวนุ่มนะคะพี่ปูทำจริงกินจริงนะคะทำปุ๊บกินปั๊บเพราะฉะนั้นบางทีคลิปพี่ปูเนี่ยนะคะออกมาไม่สวยงามนะคะแต่ได้ความจริงใจนะคะเพราะว่า <laughs> มันทำไปถ่ายไปทุกวันทุกวันบางทีนะคะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เอาที่ทำจริงกินจริงนี่แหละค่ะ ส่วนนี้นะคะแม่พี่ปูก็เด็ดให้อย่างฉับไวนะคะเราไปทำกันเลยค่ะ พี่ปูก็เอาพริกแกงนะคะที่พี่ปูทำติดบ้านของพี่ปูไว้ตลอดเวลานะคะลงไปผัดนะคะเนื่องจากว่าพริกแกงของพี่ปูเนี่ยเห็นไหมว่าพี่ปูทำทุกครั้งเนี่ยหลังจากผัดไว้แล้วนะคะถ้าใครสงสัยไปดูคลิปพริกแกงของพี่ปูได้นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะคะ พี่ปูก็ เอามาผัดนะคะมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเห็นไหมแต่ว่าเรื่องบูดเรื่องอะไรนี่ไม่มีนะคะใหม่สดอยู่เสมอนะคะ ซูมให้ดูกันใกล้ๆเดี๋ยวพี่ปูจะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ในระหว่างรอเดือดนะคะปรุงรสไปเลยพี่ปูจะใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะตัดเพื่อความกลมกล่อมนะคะไม่ใช่ให้หวานเจี๊ยบนะคะ แต่ว่าใครชอบหวานก็ใส่หวานได้นะคะไม่บังคับกันนะคะรสชาติเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะพี่ปูล้างเสร็จแล้วนะคะในระหว่างที่รอพริกแกงเดือดพี่ปูก็มาล้างมะระที่พี่ปูขยำเกลือไว้นะคะทีนี้พี่ปูจะใส่กระชายนะคะกับมะเขือลงไปก่อนนะคะเพราะว่าพี่ปูต้องการให้เขาสุกนะคะ เนื่องจากเขามีชิ้นที่ใหญ่นะคะ เมื่อมะเขือเดือดได้ที่นะคะพี่ปูจะใส่ลูกชิ้นปลากรายของพี่ปูลงไปนะคะ แล้วพี่ปูก็จะใส่พริกแดงลงไปเลยนะคะเนื่องจากว่าพริกสีแดงนี่นะคะถึงจะสุกนานหน่อยสีก็ไม่สลดเหมือนสีเขียวใช่ไหมคะ เมื่อกี้ลืมชิมค่ะทีนี้เลยต้องมาชิมนะคะว่ารสชาติใช้ได้หรือยังเริ่มเดือดแล้วนะคะท่านผู้ชมเทคนิคดีๆก็คือการใส่มะระแล้วต้องปิดแก๊สนะคะแล้วเอาขึ้นเลยนะคะไม่งั้นมะระจะเละนะคะไม่กรอบแล้วก็ไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะใส่มะระลงไปเลยนะคะ กับเม็ดพริกไทยสดค่ะ แล้วก็กะเพราหนึ่งป่าเนี่ยนะคะที่แม่ไปเด็ดมานะคะใส่พร้อมกันเลยแล้วก็พี่ปูจะคนแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าดีต่อใจจริงๆนะคะพี่ปูคงต้องปิดคลิปเลยดีกว่านะคะเพราะว่ากลัวมะระจะเละนะคะเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ